สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ พระแก้วมรกตนะครับ ไม่ทราบที่ครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ 065-647-1377 นะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ของช่องร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องร้านพระ .com ด้วยครับ วันนี้มีพระแก้วมรกตนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ